เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆนะครับผมคันนี้สวยงามสะอาดตาเลยนะครับ เป็น Mitsubishi ซีเดีย ปี สองพันสาม นะครับผม เครื่องดี แอร์เย็น ช่วงล่างแน่นนะครับ ภาษีก็เต็มด้วยนะครับ เอกสารพร้อมโอน คันนี้สนนราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ รถสวยๆ ราคาเบาๆเลยนะครับ สีสันเงางามเต็มคันครับ ล้อแม็กยางดอกดีนะครับผม รีวิวดูกันรอบๆนะครับ ภายในก็สวยงามอร่ามตาสะอาดตาเลยนะครับ หน้าต่างไฟฟ้าทั้งสี่บานครับ เกียร์ธรรมดา มีชุดเครื่องเล่นเสียงนะครับ สวยงามทั้งข้างหน้าข้างหลังเลยนะครับ เป็นเบาะกำมะหยี่ครับ หน้าต่างไฟฟ้าสี่บานกันเลย ห้องเครื่องก็สะอาดสะอาดนะครับผม นี่ครับ ตะเข็บซ้ายขวา ไม่มีรอยชนหนัก ไม่มีรอยซ่อมนะครับ คันนี้นะครับ สนใจก็สามารถติดต่อสายตรงถึงเจ้าของได้เลยครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับ ถ้าหาไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ เบอร์โทรรายละเอียดต่างๆจะได้ขึ้นมา คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ